มีเสียงเพลงด้วยเบาเสียงเกมก่อน โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วเราจะขายไปประมาณ2ชั่วอายุคน <laughs> ไม่ ฉันกลับมาแล้วจ้าเนาะก็เปิดเทอม อุ๊ย แต่นั่นคืออะไรอ่ะ อุ๊ย คอนโดแถวสุทธิสารเหรอให้มันสูงได้มากมายขนาดนี้ เลยฉันต้องยกขาคุยด้วยเหรอทอล์ก อ่านไม่ออก อ๋อ ซื้อ มันคืออะไรอ่ะ วิตามินซีเหรอ สีส้มเชียนี่จะได้วิตามินซีมาแล้วเหลี่ยมมากหนูว่าได้ไมค์ครับมาค่ะ โอ้โห นี่สวนฉันเหรอดูว่าภัยแล้ง ต้องเลือกที่วางนี่เหรอนี่ อุ้ยมันโตแล้วว่า มันคือวิตามินซีขึ้นลาเหรอ กดจริงนี่เหรอ อุ้ยน่ากลัว ขอขายหน่อยนี่ ใช่ไหมเซลล์เนาะอู้32 บาท โอ้โห สวยรวยไม่มีประจำเดือน เอ้าเขาหายไปไหนแล้ว อุ้ยไม่มีแรดอุ้ยไม่ใช่แรดมันคือไดโนเสาร์ อุ้ยเฮ้ยเขามีไดโนเสาร์ด้วยอะแกเลิศอะ อยากมีบ้าง ขายก่อน ทำไมเขาวาร์ปกันมา เขาไม่เห็นต้องเดินเลยอะ นี่เราซื้อนี่ดีกว่า มันคือสตรอเบอรี่ใช่ไหมสตรอเบอรี่มรกตอันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้คือวาร์ป อ๋อ <laughs> ฉันก็ว่าอยู่ว่าเขาวาร์ปกันได้ นี่ฉันปลูกไว้ตรงนี้ ดูสิเขามีแรดด้วยนะดูน่ารัก น่ารักมาก มีผึ้งว้าย มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นึกว่าอยู่สวนสัตว์เขาเขียว ฉันน่ะเคยเห็นผ่านๆฉันไม่เคยเข้ามาเล่น อุ้ยปีนได้ด้วยเหรอ <laughs> ฉันก็ไม่เคยเล่นไง ฉันเห็นมาผ่านฉันเออ แต่ว่าเห็นเขาเล่นกันต้อง10 ล้านคนเราแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาก็เออเข้ามาเล่นดูซะหน่อย ตามเทรนตามสมัยเวอร์ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันค่อยๆออกผลให้เราเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว มา มัน no slot ไม่มีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ อยากได้อ่ะ อยากกินสตรอเบอรี่จนหัวโตเลยไม่ได้หรอ ซื้ออันนี้มาก่อนก็ได้ อ้าวมันก็ไม่มี โอ้โห ร้านเจ๊งนะมั้งเนี่ย โอ้แล้วดูขนตา โอ้ยตลกอ่ะ นมัสการเจ้าค่ะ ฮัลโหล จะเกิดไปกดหัวใจอีกแล้ว นี่ ขายก็ขายขาย อุ้ย400 <laughs> จะได้บลูเบอร์รี่มาแล้ว เราปลูกไว้ตรงข้างๆนี้แล้วกัน เว้นไว้สักนิดหนึ่ง social distancing เอามันวางบุคคลที่หนึ่งไม่ได้ฉันก็ลืม วางสิ นี่ อุ้ยแกมันออกลูกแล้วไอ้ต้นยักษ์นี่อ่ะโหเกะกะ แต่ก็ดี ออกผลเยอะ อุ้ยเดี๋ยวฉันเห็นลูกมัน ฉันเห็นลูกมันเก็บไม่ได้ มันยังบ่โต ต้องรอมันโต อุ้ยโตแล้ว โอ้โห โตไวจริงเด็กสมัยนี้เก็บเลย จะดูขายได้เท่าไหร่ อ้าวชีสกอยชีมาเดอร์อุ้ยอะไรอะเห็ดล่มเหรอโอ้โหขอบคุณนะให้ล่มเราให้จริงอะ หรอชีให้เห็ดเราหรอ ไม่รู้ว่าทุกคนต้องทำยังไงอ่ะ ฉันก็แบบ กลัวไปทำอะไรไม่ถูกต้องแบบเผลอไปกดเบี้ยวเขา <laughs> เออฉันก็แบบเออฉันได้มาปะวะเดี๋ยวดูดิ ไหน <gasps> อะไรเนี่ยมันคืออะไร โอ้ยชีให้อะไรมาดักสกอยไหนชีให้อะไรมาอีกไหมก็ไม่มีเนาะมีแต่แบบ 0.5 กิโล เดี๋ยว mushroom มาจากไหนเนี่ย mushroom เนี่ยโอ้โหดู ลมจะชัด umbrella ชีใจดีนะชีเป็นสกอยเลิศเด้อสกอยใส่ขาวเวอร์ ชีเป็นสกอยสายขาวอ่ะเออน่ารักเกิน ไหนละอีอันนี้คืออะไรมันไม่มีน้ำหนักบอกด้วยนี่ ลมแรงไม่เปียกมะม่วง มันแปลไทยมาว่าลมแรงไม่เปียกมะม่วงมันคือ mango โอ้ฉันก็อ่านไม่ออกนะโง่ดักดานจริงๆมาขายเลยค่ะ นี่หนูได้ mango ไหมมาขายได้ด้วยเหรอชี ว้ายแสนนึงฉันรวยเป็นเศรษฐีดูไบ <laughs> เอ้าอะไรอ่ะ แกฝนตก in the rain ไม่รู้ว่าฝนตกแล้วมันจะทำให้เราได้พืชได้โตเร็วดิแล้วเราปลูกแตงโมกันก่อนดีกว่า watermelon watermelon เอาตัวบางอีกตัวใหญ่นี่ ฝนตกก็ดีอะสิอุ้ยลูกใหญ่มากแกดูโอ้ ลูกใหญ่วะเก็บไปกินเองได้ปะในชีวิตจริงอะโอนออกมาเก็บกันได้ฉ่ำเลยแต่ฝนตกฝนโดน อะไรเนี่ย ตลกอ่ะคอนโดแถวสุทธิสาร ฉันแอบกบเบาๆโอ้ดูลกหูลกตาบ้างดีแต่ว่าเป็นแบบใสอะเป็นแบบแก้วเรือนกระจก โอ้ เอ้ยโอ้โหดูชีถือดิ ใหญ่มาก และป้าคนนี้คืออะไร Hello talk to me ไอ้กิจกรรมนี้เล่นยังไงทุกคนมาพิมพ์บอกหน่อยนะ เพราะเราก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ข้ามหัวไปเลย ไปขายก่อนได้สตรอเบอรี่ยักษ์มาไปกินกับฝนตก นี่ขันลงกินไหม เอาสตรอเบอรี่ตบหน้า ขายค่ะ อย่าเออจะร้อยเด้อ อุ้ยอันนี้มีขายแล้วว่าไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มาดูดีกว่าเอามาแทะเอามาจิ้มฟันเล่น ถึงว่าพองามก่อนเอาแต่พองาม นี่ทุกคนดูสวนสตรอเบอรี่ตอนของฉันก่อนเป็นไงเลิศเวอร์ออกผลออกลูกอะไรกันเต็มไปหมดเก็บสตรอเบอรี่กันให้ฉ่ำ เออปลูกสตรอเบอรี่เลี้ยงชีพ คืออย่างอื่นมันโตช้าไงสตรอเบอรี่มันเก็บได้เรื่อยๆอ่ะ นี่ ไออันนี้เก็บอะไรอุ้ยเก็บได้แล้วเหรอต้นไผ่อ่ะ เราลองเอาสตรอเบอรี่เราไปขายก่อน โอเคไหนลองต้นไผ่ไปขายซิได้กี่บาท พวกต้นโตช้าๆนี้น่าจะอยู่ได้นานๆเหมือนสตรอเบอรี่แน่เลย นี่หนึ่งมีต้นโอ้โห ฟาดไหมให้คะแนนน้อยเดี๋ยวฟาดนะให้เงินน้อยฟาดนะคะลุง ฟาดเดี๋ยวจิ้มเลย นี่ดูต้นไผ่ได้กี่บาท 25,000โอ้ไม่รู้อ่ะก็เยอะแหละเยอะสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างเรา อันนี้คืออะไรอ่ะเป็นลายแก้วมังกรเนี่ยแก้วมังกรอะไรล่ะเห็ด ฉันก็ไม่เคยจะอ่านชื่อหรอกมี นะ ผ่านแรกเราขอจบไปภาพดีก่อนเนาะเพราะว่าตอนอัดอยู่อ่ะมีคนโทรมามันตัดจบพอดียังไม่ทันได้ปิดคลิปเลยค่ะ เนาะก็เลยมาปิดคลิปตรงนี้เนาะสำหรับ Grow a Garden ก็จบไปแค่นี้ก่อนก็อาจจะมาทำอีกถ้าคนดูประมาณ225 ล้านคนก็จะกลับมาทำ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายไม่รู้ว่าจะลงอีกทีปีไหนเนาะ